ณเวลานี้ที่อมรินทร์ทีวีรวบรวมได้ 12 ราย แต่อยากให้คุณผู้ชมดูรายที่เพิ่มเข้ามาใหม่ เบอร์ 3 คุณหนิมหัวใจล้มเหลว คุณหนิมเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับเราได้พูดคุยกับคุณแม่ของหนิมเมื่อวาน คุณแม่ชื่อแม่น้อยเนี่ยนะฮะแกบอกเลยนะคือเสียใจมากแล้วสงสัยแล้วคาใจมาตลอดว่าลูกสาวตายอย่างเป็นปริศนาจนกระทั่ง เมื่อมันเกิดคดีคุณก้อยขึ้น แล้วกลายเป็นพอตรวจสอบปั๊บเอ้าหนิมก็ไปเชื่อมโยงกับ แอม แล้วแอมก็ส่งยาบางอย่างที่เขาบอกว่าเป็นยาลดความอ้วนมาให้ลูกสาวฉันทานก่อนตาย สามีก็บอกว่าวิดีโอคอลคุยกันอยู่เลยจนกระทั่งเห็นว่า ภรรยาคือหนิม ฟุบลงกับเตียงก็ยังคิดว่านอนหลับแต่ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ฟื้นวันนี้เราได้คุยกับดาบตำรวจนิติพลหรือต้าสามีของคุณหนิมเนี่ยนะแล้วก็เปิดใจว่าช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วยังคิดดูนะ ลูกวิ่งไปดูแล้วยังบอกเลยว่าแม่เป็นอะไรก็ไม่รู้
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้คุณต้าให้ข้อมูลที่สำคัญมากกับอมรินทร์ทีวีนะคะ คือเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณหนิมคุณแอมเนี่ยเอาจริงๆตัวของสามีเนี่ยคุณต้าเล่ามาหลายครั้งแล้วแต่ว่าวันนี้คุณต้าบอกแบบนี้บอกว่านอกจากจะมีความสัมพันธ์จากเรื่องของวงแชร์ไปทวงหนี้เท้าแชร์แล้วช่วงท้ายๆก่อนเสียชีวิตแอมแนะนำเพจขายน้ำมันราคาถูกให้กับหนิมและมีการติดต่อซื้อขายน้ำมันพืชจากเพจที่แอมแนะนำจากบุคคลที่แอมแนะนำมีการโอนเงินกันไปหลายล็อตปรากฏว่าโดนโกงโอนเงินไปแล้วไม่ได้ของโดยยอดเงินที่โกงเนี่ยประมาณ 40,000 บาทหนิมก็เกิดความเครียดปรึกษากับแอมผ่านทางไลน์สามีก็รู้นะคะจากการเปิดมือถือของหนิมดูหลังจากเกิดเหตุแล้วว่ามีการลงทุนเล่นแชร์มีการลงทุนเรื่องของเงินกู้นอกระบบมีการโอนเงินไปให้แอมแล้วแอมไปปล่อยเงินกู้ ที่สำคัญหนิมยังมาถูกหลอกเกี่ยวกับเรื่องของการขายน้ำมันพืชอีกต่างหาก เล่าโดยย่อแบบนี้คือนอกจากเรื่องของยาลดความอ้วนที่คุณแม่สงสัยนอกจากเรื่องของเงินวงแชร์แล้วสามีบอกว่า แฟนของภรรยาของเขาคือคุณหนิมไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งแอมเนี่ยแนะนำให้รู้จักแล้วซื้อขายน้ำมันพืชแล้วปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงปริศนาคนนี้ โกงเงินหนิม 40,000 บาท
อ๋อ
แล้วแอมเนี่ยรู้เห็นเป็นใจกับผู้หญิงปริศนาคนนี้ด้วยหรือไม่ลองฟังเสียงข้อมูลสำคัญที่วันนี้คุณต้าบอกกับอมรินทร์ทีวีค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็มีข้อมูลใหม่เข้ามา ว่าอาจจะเกิดจากการวางยา ที่เป็นยาลดน้ำหนักส่งมาให้นะครับมีความเชื่อใหม่เข้ามา เขาถ่ายรูปยานี้ส่งให้แอม แล้วบอกว่ายามันเยิ้มแล้วกินไม่ได้ที่แอมอย่างเงี้ย มันก็เลยบ่งบอกได้ว่าตัวยาที่แฟนถ่ายรูปไปให้แอมดูเนี่ย บอกว่ายามันเยิ้มกินไม่ได้เนี่ยมันน่าจะคือยาลดความอ้วนที่แฟนพูดถึงให้ผมฟัง ขึ้นศาลพิพากษา ตัดสินประหารชีวิต แล้วเขารอด จากการประหารชีวิตโดยมาตราที่ว่าเนี่ย ผมก็รู้สึกไม่ยุติธรรม
นี่ฮะสามีพูดแบบนี้แล้วทางด้านพี่สาวของคุณหนิมเองก็มั่นใจนะว่าสิ่งที่แอมส่งยาบางอย่างแล้วบอกว่าเป็นยาลดความอ้วนรวมไปถึงการชวนให้ร่วมลงทุนซื้อของกินของใช้ มีการโอนเงินให้แอมไปแล้ว 600,000 กว่าบาทเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันเชื่อมโยงกับการตายของน้องทั้งหมดแล้วมันถูกเซตออกมาเป็นแผนการทั้งหมดเลย
คือมันก็เหมือนหลายๆเคสนั่นแหละพี่ฟังข่าวมาอะไรมาเนาะ มันก็บางทีคนฆ่าคน5คนก็ติดแค่ไม่กี่ปีเอง น้องเคสน้องเรามันก็คงไม่ต่างจากของคนอื่นก็คือกฎหมายแล้วมันออกมาเป็นแบบนี้ก็ต้องแลกด้วยชีวิตเนี่ยถ้าพูดถึงนะตามหลักของเราใช่ไหมล่ะ ตามหลักของเรามันก็อยากให้เป็นแบบนั้น ก็แลกกันเนาะเขาเสียชีวิตคนทำให้คนอื่นเสียชีวิตแบบเนี้ย มันไม่ได้มีเฉพาะตัวคนที่เสียชีวิตไง ลูกเขาเราก็ต้องเลี้ยง เดือนหนึ่งเนี่ยพวกพี่ต้องใช้แรงกายแรงใจขนาดไหนเพื่อจะเลี้ยงลูกเขาได้ผ่านมา2 ปีแบบนี้ไง เขาอาจจะมีคนที่อาจจะมีคนรู้เห็นเป็นใจด้วยแต่ว่าอาจจะไม่ใช่แบบทุกเคสทุกกรณีไปอะนะเป็นบางรายเป็นบางอะไรนะ
จำหญิงปริศนาคนนั้นได้ไหมที่เราเล่าให้ฟังว่าตกลงแล้วคนที่แอมแนะนำให้รู้จักกับหนิมและเป็นแม่ค้าเกี่ยวกับขายน้ำมันพืชแม่ค้าออนไลน์หญิงปริศนาคนนี้คือใครปรากฏว่าวันนี้นักข่าวของเราน้องเนมเจอค่ะขออนุญาตใช้นามสมมุติว่าคุณหญิงแล้วกันเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ร่วมลงทุนซื้อขายน้ำมันพืชกับหนิมซึ่งวันนี้ผู้หญิงคนนี้เปิดหมด
อืม
เปลือกกับทางด้านอมรินทร์ทีวี
จำเสียงกูได้ไหมเนี่ยเราก็บอกใครอ่ะขึ้นกูมึงเราก็บอกกูไง แอมอ่ะเมียตำรวจอ่ะ หนิมตายแล้วนะตายเพราะมึงอ่ะ ใช่ตายเพราะมึงอ่ะคือช็อกมากเลยนะช็อกแบบเขาบอกว่าให้ไปคุยให้ออกมาคุยถ้าเอามาให้ออกมาคุยอ่ะเดี๋ยวจะให้พวกกับ หมายถึงว่าเพื่อนเขาที่เป็นเหมือนแบบ เหมือนตำรวจอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาลากแล้วพี่อ่ะพี่อ่ะก็อยู่บ้านสามีไงคือพี่ก็ไม่อยากให้ทางบ้านรู้อะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ย อุ้ยโล่งมากเลยบอกไม่ถูกอ่ะโล่งแบบ กูไม่ได้ฆ่าคนตายอ่ะบอกแค่นั้นอ่ะ กู
ตาบาปเอาความเป็นจำเลยของ
ใช่ แต่บอกไว้เลยนะที่บ้านเขาไม่มีใครมาตาหน้าด่าเรานะแม้กระทั่งสามีเขาว่าควรที่จะพูดมากที่สุดเขาไม่เคยพูดอะไรให้เราเจ็บช้ำเลยนะ
อืม
เพราะแอมเนี่ยแหละไปบอกเขาว่าเธอทำให้หนิมตาย
อืม
คุณหญิงเนี่ยตั้งใจเลยนะว่าเคยกระโดดให้รถชนเคยกินยาฆ่าตัวตายด้วยเพราะประโยคของแอมประโยคนี้แหละแล้วฉันไม่ได้โกงหนิมคนที่โกงหนิมคือใครตอนนั้นฉันถูกสังคมใส่ร้ายหลังจากหนิมตายเชื่อไหมคุณหญิงแอบไปบวชอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้คุณหนิม เพราะเคยได้มีการคุยกันกับสามีของคุณหนิมแล้วก็คือคุณต้าไม่ติดใจเรื่องนี้พอรู้ว่าต้นสายปลายเหตุมันมาจากแอม
แต่แอมแสบขนาดไหนตัวเองฆ่าหรือเปล่าอันนี้รอตำรวจ พิสูจน์หลักฐานชัดเจนแต่พยายามจะมาบอกว่าเธอเนี่ยก็คือคุณหญิงเนี่ยเธอเนี่ยทำให้แอมเครียดแล้วก็ต้องตาย
ใช่